สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนน้ำสุขใจค่ะ
อ่าไปกระโดดเลย
ไปเล่นกัน
นี่นะคะ ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ เป็นสวนน้ำสุขใจนี่นะคะ มีสระเด็กนะคะอันนี้เป็นสระเด็กเด็กสามารถลงได้ บรรยากาศชิลมากเลยนะคะ อันนี้เล่นอยู่ในร่มนะคะ มีหลังคาให้ นี่สุดยอดมากเลย น้องเมมินค่ะ นี่น้องเมมินนี่ โอ้โห เล่นกับเพื่อนๆ นี่มีโลมาด้วย มีปลาโลมา ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ก็จะมีสระผู้ใหญ่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระผู้ใหญ่ บรรยากาศนี่เป็นสระผู้ใหญ่ มีสระผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นสระเด็ก อ่านี่ตรงข้างนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ มีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สถานที่กว้างนะคะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษไม่ไกลเลยนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะคะ ค่าบริการเด็ก สี่สิบบาท ผู้ใหญ่ ห้าสิบบาทนะคะ มีค่าชุด ค่าชุด ยี่สิบบาท แล้วก็ค่าห่วงยาง ยี่สิบ มีเครื่องดื่มมีอะไรให้นะคะ อันนี้ก็คือซื้อได้ เครื่องดื่มซื้อได้นะคะ นี่คนไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเที่ยวได้นะคะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ น้ำใสสะอาดค่ะ แล้วก็สระก็ไม่ลึกด้วยนะคะ นี่น้องปีใหม่นะคะ นี่เป็นสระเด็กมีสไลเดอร์ นี่ โอ้ อ่ะลอยไปเลยค่ะ สนุกไหมคะ
สไลเดอร์มา
อ่ะ
ข้ามมาตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้แล้วก็ดูหน่อย
โอเค โอเคค่ะ ไปเลย อ่ะ อ่ะตีขาตีละตีขา อืม
เนียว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 อ่ะ
โอ้ห้องน้ำอยู่ข้างใน อ่ะ ไปเลย ห้องน้ำอยู่ข้างใน ถอดซิป รูดซิปลงแล้วก็เยี่ยว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไหน อู้อู้สวยจังนี่ สนุกไหมคะ
ป้าว่าฮัลโหล
สนุกไหมคะ <laughs> สนุกไหมคะ
สนุกค่ะเดี๋ยวไปเล่นอีก
โอ้ ไปแล้วนะคะโดนโดนโดนเดินไปแล้วนะคะ สาวน้อยน้องปีใหม่ค่ะ อืม ลงสระแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาเล่นได้นะคะสวนน้ำสุขใจจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่จ้ะบรรยากาศดีค่ะ
มามาเรื่อยๆเลย
อืม
เลยมือละพันโอ้
ข้างไกล ใครอยู่ใกล้แวะมาเที่ยวได้นะคะสวนน้ำสุขใจบรรยากาศดีนะคะ พื้นที่ก็โอเคนะคะ เนี่ยถือว่าบรรยากาศดีมากเลย ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ น้ำสะอาดค่ะร่มรื่นดีบรรยากาศดีค่ะ เป็นแบบว่าไม่อึมครึมนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นโล่งๆ ข้างๆก็จะเป็นวิวแบบทิวทัศน์ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ โอเคอยู่นะคะ ใครอยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะคะ เด็กค่าบริการเด็ก สี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท อุปกรณ์ในการเล่นน้ำก็จะ ยี่สิบ บาทนะคะ เครื่องดื่มก็จะมีตั้งแต่ สิบ บาท ขึ้นไปนะคะ ก็แวะมาเล่นได้นะจ๊ะ
ข้าวเนี้ย
โอเค บาย นี่น้องไมมินมาเล่นสนุกสนานมากเลยค่ะ
ก็เสร็จ
น้องปีใหม่ก็มานะคะ นี่น้องปีใหม่ก็มา นี่มากับป๊าป๊าด้วย
เล่นแล้วก็สูง
อ๋อ เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ
เล่นแล้วก็ตุ่มขึ้นนะครับ
สนุก
โอ้โห สนุกมากเลยค่ะ นี่น้องปีใหม่นะคะ อ่า กินเฟรนช์ฟรายอยู่เหรอคะ อ้าวโห นี่เล่นแล้ว อันนี้เล่นแล้วเริ่มหนาวแล้วค่ะ ก็เลยขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ นี่น้องไมมินกำลังจะลงเลย อ่า ลงเลยค่ะ ลงเลย จับห่วงยางแน่นๆ นี่นี่ อืม
ก็จะมาเอาแม่ของ
ไหน ไหนเดินไปดู อันนี้จะเป็นสระผู้ใหญ่ สระลึกอยู่พอสมควรนะคะ สระผู้ใหญ่
ทำไมอันนี้มันไม่ลง
อ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆผลัก
แม่ทำไมอันนี้มันไม่ลงสองข้างอ่ะ
อ๋อ ได้อยู่ อ่ะ มา
มันไม่ลง
ค่ะ ลงเอง จับเอาห่วงยาง ตัวนั้นปล่อยลงเลย จับห่วงยางอย่างดี นี่ อ่า ไป จับห่วงยาง จับห่วงยางไม่ต้องไปห่วงอันนั้น จับห่วงยาง
แต่หนูกลัวตก
โอ้ จับห่วงยางมันก็ไม่ตก เร็ว ไป ไปดิล่ะเร็วๆ
แต่หนูลง
อืม ลงไปเลย
แม่หนูอยากขี่เยอะ
อืม โอ้ เก่งมากเลย นี่เห็นไหม นี่เด็กลงได้นะคะ นี่น้องไอรินค่ะ
หนูฝึก
โอ้ ตู้
ทำไมลง หน่อย อุ้มหน่อยหนูหนูกล้าแล้วอุ้มหน่อยอุ้มขึ้นไปหน่อย
โอเคโอเค โอเค สนุกไหมคะ โอเค กระโดดลงเลยสนุกมากเลยเห็นไหมไออาลินไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ยไมมิ้นจะกลัวทำไม
อืม
อ่าขึ้นไปเลย อ่าเออไปเลยค่ะจับห่วงยางแน่นๆอ่าให้ห่วงยางไปข้างหน้าอ่า
มัน
ไปจับห่วงยางแน่นๆเท้าขยับมาตรงกลางที่ล่ะ
ตรงกลาง
ไป อ่าไป จับแน่นๆตู้มเก่งมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลย นี่บรรยากาศนะคะ
ยังไม่
สนุกมากเลยค่ะเด็กๆสนุกมากเลย นี่น้องไมมิ้นน้องปีใหม่มาให้กำลังใจ
แม่จ๋า อุ้มขึ้นไปไหน อยากเล่นอีกอยากเล่น
ขึ้นตรงไหนได้ ไม่ไม่มิก็ไปฝั่งนู้นทีละลอยไปฝั่งนู้นค่ะอ่าไปเร็ว ไปเลยลอยไปฝั่งนู้นไหนคะ ฝั่งลึกค่ะลึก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 มากเลย ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ค่ะสานี้ลึกมาก อ่าไปไปไปฝั่งนู้นค่ะไปฝั่งนู้นที่ตัวเองยืนได้ ไปเลยค่ะนี่ โอ้โหเก่งมากเลยนะคะนี่บรรยากาศนะคะ มีน้องปีใหม่น้องปีใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นถ้าถ้าผู้ใหญ่อยาก อยากเล่นตาว่ายน้ำก็ต้องเล่นตาตาใหญ่ตัวนั้นนะ
โอ้โห แต่ถ้าเด็กก็ต้องเล่นสายนี้เหรอคะ อ๋อ
ไม่ถ้าเป็นใหม่แม่ต้อง
อ๋อโอเค
ให้น้องไปเล่น
อ่าจับห่วงยางแน่นๆก็พอไม่มิ้นจับห่วงยางแน่นๆก็ไปได้แล้ว กอห่วงยางกอห่วงยาง กอห่วงยางแน่นๆค่ะโอ้สนุกเลยนี่ เพื่อนๆนะคะเยอะมากเลยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ อู้ตูม <laughs> เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย เก่งมาก อ่า มีบรรยากาศ อืม บรรยากาศดีมากเลยนี่เด็กๆสนุกสนานมากเลยค่ะ
ชอชิงช
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ไปเร็ว ไปเร็วมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว นี่
ไปตรงกลางใช่ไหม
จับแน่นๆค่ะจับห่วงยางแน่นๆเอออ้าวจับห่วงยางแน่นๆค่ะไป
ใหญ่จุง
ตูมโอ้โหสุดยอดมากเลย อ่ะไปลอยไปเลยค่ะลอยไปเลย ตูม เกาะห่วงยางแน่นๆค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย นี่บรรยากาศรอบนอกนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ คนไหนที่อยู่ใกล้ๆแวะผ่านมาได้นะคะสวนน้ำสุขใจของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ ห่างตัวเมืองประมาณหนึ่งกิโลค่ะ นี่นะคะ เด็กๆ ค่าบริการก็เด็ก สี่สิบบาท ผู้ใหญ่ ห้าสิบบาทนะคะ อ่า อุปกรณ์ทุกชนิด ยี่สิบบาทนะคะ มีใครมีชุดว่ายน้ำมาเองก็ไม่ต้องเสียชุดค่าชุดว่ายน้ำนะคะ นี่บรรยากาศดีมากเลย เด็กๆสนุกสนานใหญ่เลยนะคะ นี่ โอ้โห นี่นี่เนี่ย น้องมาช่วยพี่ <laughs> นี่ อ่ะ โอเคนี่จะพาไปดูเป็นที่สระใหญ่
น่าจุปลาหน่อย ตายใหญ่
สระใหญ่ ของผู้ใหญ่ค่ะ นี่
นี่ใหญ่ใหญ่
โทษ
นี่
อ่า
อยากเล่นแบบนี้อ่ะ
โอ้ยมันลึกมันลึกค่ะ อันนี้ลึกนะคะ นี่
ขอเล่นหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นสระของผู้ใหญ่
ขอเล่นหน่อย
นี่มันลึก
ก็นี่ไงหนูใส่ห่วงยาง
ลึกลึกลึกเล่นไม่ได้ นี่ บรรยากาศรอบนอกบรรยากาศดีมากเลยจ้ะ
ตอนนี้มันลึก หนูไม่อยากเล่นเลยหนูอยากเล่น
ไหนอ่ะอ่ะมานี่นี่มามาพูดคุยหน่อยนี่
ขอลองหน่อยนะ
สนุกไหมคะไหม อ่ะไปไปไปใกล้ปลาฉลามนี่ อ่ามาบอกเพื่อนๆหน่อยมันสนุกไหม สนุกไหมคะ หนูมาเล่นน้ำวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะสนุก
น้องไมมิ้นนี่มาเล่นน้ำวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมาก สนุกยังสีชมพูไหมไม่ต้อง
อ่า สนุกมากเลยนะคะชอบมากเลยค่ะ
ไม่ สี สีชมพูไหมไม่
นี่
รวมอย่างไร ดูก็บ้านสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกินสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายน้องอย่างที่สอง
บ๊ายบา ย มีสาดปลาโลมาด้วยนะคะ คนไหนที่อยู่ไม่ไกลแวะมาได้นะคะ สวนน้ำสุขใจนะคะ
เนี่ยค่ะ เด็กตัวนั้น
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องน้องมิ้นใหม่ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ไหนไว้ไหนป้า
โอ้โห น้องปีใหม่นะคะ อ่าหมุนเลยเนี่ย โอ้โห สวยมากเลยค่ะ สวยงามมาก
เมื่อกี้เล่นได้แต่ว่าตัวนี้ก็เล่นได้
ไหน โอ้โห สุดยอดมากเลย โอ้โห
แบบนี้
โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้ ไปแล้วนั่นนะโห โอ้ ระวังตกนะคะ โอ้ โอ้ สวยมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
เนี่ยได้จริง
เหรอเอาสุดยอดมากเลยเนี่ย โอ้
ไม่ไม่
อือหือ
วิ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 
สุดยอดมากค่ะ สุดยอดมาก โอ้โห โอ้โห
ต้องตามติดตาม
โอ้ตกแล้วแล้วแล้ว นี่นะคะ
วิวิวิ
โอ้ทำแบบนี้เหรอคะ โอ้โห
ถ้าลูกคนอยากทำก็เอาหนูยางมา
อืม
แล้วก็เป่า
นี่หมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้ทำโอ้สุดยอดมากเลย โอ้โห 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 อยู่ที่สวนน้ำสุขใจนะคะ นี่ บรรยากาศชิลมากเลยค่ะ น้องปีใหม่ โอ้ เก่งมากเลย โอ้โห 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 แข็งแรงมากเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด อู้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  อ่ะหมุนเลยค่ะ หมุนเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ เก่งมากเลยค่ะ โอเค